Welcome to Brawlhalla.
อ้าว เราจะออนไลน์ไงวะเนี่ยฮัลโหล อะไรวะเนี่ย
Welcome to Brawlhalla. Online.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม Grian Fict Sr. ในเกม Brawlhalla นะครับ Brawlhalla ก็เป็นเกมที่เกี่ยวกับการต่อสู้นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีเนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่ามันเล่นรออัดอ่า prototype คลิปต่อไปนะครับ
Online.
มันเล่นกันขำๆนะครับ เล่นอันไหนดีอะเฟลลี่สองสอง จะไม่มีเพื่อนเล่นนะสิเนี่ย ตัวไหนดีควีนไนท์นี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีเขียวก่อน สีนี้ได้ไหมเอ้ยสีเขียวนี่แหละ
Queen Nai.
โอเค เราตีเพื่อนตัวเองได้ปะวะ อันนี้ไม่เคยเล่นจริงนะเนี่ย จอยเล่นได้ปะเออจอยใช้ได้อยู่ หยิบอาวุธให้หน่อยโอ้โหอย่างนั้นนี่รอเพื่อนเฉยๆไฟแมทสองหนึ่งศูนย์โอเค มีใครเป็นพวกเราบ้างเนี่ย อันนี้ดูไม่ออกจริงเนี่ย อ๋อ อยู่กับ
Three, two, one, brawl!
ควีนไนกับควีนไน ถามจริง โอ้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 ยกระโดดกันโดดสูงปะอย่านะ ผมตัวสีม่วง ผมตัวสีม่วง โอ้ยอย่าอย่าใช่เหรอวะ ไม่ใช่นี่หว่า ผมตัวสีแดงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คก่อน ขอเช็คก่อน ใช่ ผมตัวสีแดง เออ โอ้โห อะไรวะเนี่ย มานี่เลย มา มา นี่ถือว่าตั้งใหม่ ที่นี่ถือว่าตั้งตัว <laughs> อาวุธอะไรก็ไม่รู้โยนทิ้งไป อ้าวผิด มา ขออันนี้แหละ ฟาดแรงดี ลงหน่อย ลง โอ้โห บอก เออ เออ เอาอยู่ไหนวะ เอาอยู่นี่ อยู่นี่ ตี เอ้ย โดน โดนตี เออ ไป ไปไหนก็ไปเลยนะ ไปไหนก็ไปเลยนะ ไป ออกไปไกลๆ เออ เฮ้ย อย่าพึ่ง <laughs> ไม่ถนัดสันทัดเกมนี้จริงๆเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นก่อนสหาย โอ้ยอาวุธนี้มันตีแรงไม่ได้อะแต่มันก็แก้มือไปก่อนนะเอ้ยอืมอืมโอ้ยล่วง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 ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โยนทิ้งไป อย่าล่วงแล้ว what the fuck ไม่เกิดแล้วด้วย <laughs> เพื่อนเราขอโทษ <laughs> จบแล้ว เพื่อนโคตรแบกเลยอ่ะ เข้าใจ ไปเลยเพื่อนลงไปเถอะ <laughs> แพ้แล้ว
Blue team wins.
<laughs> หนีเลย <laughs> อ่ะอ่ะพูดเกมพูดเกมอ่ะ จี จี อ่ะโอเค <laughs> เปลี่ยนตัวดีกว่า เอาตัวนี้ดีกว่าแล็กนะแล็กเนอร์ตี critical หนักดิ เอาเป็นสีเขียวแล้วกัน
Rank.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรเปลี่ยนได้อีก ไม่มี ไม่ได้ โอเคอ่ะอ่ะตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
Rank.
มา เล่นตอนแรกอย่างโปร <laughs> พอเล่นโชว์อย่างกาก <laughs> เนี่ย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 โอ้โห เจอสีเขียวอย่างโปรดูดิ อะไรก็ไม่รู้ เอาละ เล่นกับเอดา มาครับ ไนท์ไซคิกออเวอร์จี นี่มันดาวเบนเทนหรือเปล่า
Three, two, one, brawl!
Hello boy I'm here to kill you. มานี่ มานี่เลย มานี่ซะดีๆ มานี่ ไม่หลุดง่ายๆหรอก ตียังไง โอ้ โอ้ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ เอ้ยยังอยู่ยังอยู่โอ้ย โอ้ ไม่นะยังอยู่ยังอยู่ อืม ขอแบบ critical เอออย่ายังอยู่ยังอยู่ ขอแบบ critical อ่ะ critical อ่ะเฮ้ยหลบได้เอาไงล่ะเอาไงล่ะไงล่ะ ตีดิตีตีโอ้ยโอ้ยลอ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 ยเออ ลงให้ต้องวัด ตีโอ้ย ตีเขาแต่ลวงเองยังยังไงยังไงเรียบร้อย critical ไปหนึ่ง ยังอยู่ไม่อยู่แล้ว ไม่ได้แดกหรอก มาดิมาดิมาก็มาดิครับโอ้โห critical อย่างแรงอย่างแรงบอกเลยว่าเอาตาย เอออย่างนั้นแหละสวยครับเพื่อน มานี่เออลุงลุงลุงอุ้ยอุ้ยยังอยู่ยังอยู่ เออ เออยังอยู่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  ไม่ไปไหนง่ายๆหรอกนะเพื่อนมานี่เลย มานี่ มานี่ critical hit critical hit รอตีรอตี ไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย ขอ critical หน่อยสวย เออขอในเนี่ยขอเน้นๆเยี่ยมไปเลย
Blue team wins.
จี จีครับ จี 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 จีเก่งมากครับผม โคตรมัน นานๆจะชนะ โอเค เล่นกับเพื่อนมันก็สนุกแบบนี้นี่เอง แต่แล้วว่าเราถนัดกับตัวแล็กเนอร์ นั่นหมายว่าอะไรวะ แล็กเนอร์โอเคอ่านถูกแล้ว มีตัวอื่นอีกไหมตัวอื่นก็อยากลองเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้น่าจะโค้สุดสำหรับผมอะ เอากริมก็น่าสน ลองดูสักตั้งก็ไม่เป็นไรมั้ง ฝากเพื่อนแบกด้วยแล้วกันถ้าพังอะนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเลย โอ้ตัวนี้แหละ มาโอกริมขอลองหน่อย อันนี้สั้นๆนะครับ critical เออโอ้โห critical ผมอยู่ เออได้อยู่ นะ อยู่กับ Last Kettle ยี่สิบสองนะครับซาเรียล ซาเรียลมาดิ เฮ้ยไอ้สองคนนั้นเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วหรือเปล่าวะเนี่ย
Three, two,
ใจสนน่ะ
one, brawl!
มาเพื่อฟัดอยู่แล้วอ่ะเออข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 อโอ้โห อย่างแรงอย่างแรงเอ้ยขออืม สวนสวนมาสวนกลับไม่โค้งไม่โค้ง มาเลยมา critical hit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  โอ้โหโอ้โห โอ้โหอย่างโหดมาว่ะมาว่ะเกี่ยมันตกไปเลยเกี่ยมันตกไปเกี่ยมันตกไปอย่ามาอยู่กับพวกออกไป ไปไกลๆอย่ามาอยู่ให้เสียขวัญกำลังใจ ออกไป ไปโอ้ย ยังอยู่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 อุ้ย ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไงอ่ะยังไงอ่ะมันคนละรอบอ่ะเอาไงอ่ะ ขอหน่อยขอหน่อย แยกสัตว์ไปก่อนไม่ได้นี่หว่า เออ ขอหน่อยขอหน่อย เฮ้ยได้ขวานได้ขวานโอ้โห ดีขึ้นขาด โอ้ย เจ้าฮิตมันแรงอ่ะ ธรรมดา ไหนขอ เฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น ลงไปบ้างดีจะได้เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นเขาบ้างอ่ะฮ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 ะเคยเคยลงไปไหมลงไปไหมข้างล่างอ่ะเคยลงไปไหม ไปอีกไปอีก ข้างบนไม่ต้อนรับออกไปออกไปออกไปออก ออกไปไป ไปไกลๆเลยนะไปไกลๆเลยนะ โอ้ยโอ้ยต่อต่อหลังต่อหลังอย่าต่อหลังอย่าต่อหลังไม่ชอบ ออกไป ไปไหนก็ไปเลยนะฮะฮะมันยังไงมันยังไง มันยังไง เกือบ โอ้ย ยังอยู่อ่ะเอาไงอ่ะโอ้ยโอ้โหไม่อยู่แล้ว <laughs> อุ้ยยังไม่อยู่ เหี้ยโคตรแรงเลยอะไรกันครับเนี่ย จบ
Blue team wins.
อ่ะอ่ะ จี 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 อ่ะ จี จี เฮ้ย ยังเนินเลยไอ้ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ดีเท่าไหร่ ตัวเดิมนี่แหละแล็กเนอร์นี่แหละโอเค ขออีกรอบแล้วกันเดี๋ยวค่อย ตัดจบ มาขออีกรอบ สายทำมาหากินต้องแล็กเนอร์แล้วล่ะ เฮ้ยลุงลุง โอ้ มา เตอร์ตัวอะไรอ่ะไม่เคยเห็น ฟ้าแอนฟ้าไทย <laughs> ใช่หรือเปล่า ไม่รู้ช่างมันเถอะ ขอ critical แบบบัมบัมหน่อยหู ฝั่งนั้นตีแรงทุกตัวเลยอ้าว เอ้างี้ก็เล่นไม่ได้ดิ งี้ก็ต้องตัดจบแล้วดิโอ้จะแย่เลย โอเคครับเจอกันใหม่กับเอ่อ อี พี หน้าแล้วครับผมสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับเจอกันใหม่ part หน้าครับผม